นี่จ้า ไม้ด่าง ไม้ใบ ไม้ลาย ด่างๆลายๆสวยๆจ้านี่จ้า ไม้ตัวนี้นะจ๊ะมีตอนนี้ก็มีราคาที่แพงที่สุดบรรดา ไม้ด่างเถานะจ๊ะ เป็นไม้ด่างเถาที่มีราคาแพงผู้ชายต้องการมากเลยตอนนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่ไม้ด่างเถานะ ปลูกเพื่อ ความสวยงามก็ได้ครับนี่ครับ มีราคาดีด้วยนะพญารากหอมนะจ๊ะ ไม้ด่างเถานะจ๊ะเป็นที่ต้องการนะ เป็นที่ต้องการของตลาด ในกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มนะครับ นี่นะจ๊ะผมมีนะทักมาได้นะ นี่ ครับ ไม้ด่างเถาที่มีราคาไม้ใบ ด่างๆเถาๆที่มีราคาแพงที่สุด ในตอนนี้จ้าพี่น้อง ใครไม่มีนะนี่จ้า ไม้ด่างเถาที่มีราคาแพงนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและสนใจ ไม้ด่างเถาตัวนี้นะติดต่อมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มานะครับหรือเบอร์โทรครับ 0903983966 ครับ